เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจิตเราก็สะอาดตอนที่นิ่งเท่านั้นเอง ตอนที่นิ่งไปเนี่ยดูเหมือนเออ เราไม่เคยเห็นจิตเราสะอาดอย่างนั้น แต่หลังจากที่เขานิ่งไปแล้วเนี่ยออกจากความนิ่งของออกมา ใจของเราก็สกปรกดังเดิม ขึ้นมาอีก ดูเหมือนว่าจะมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ เหมือนก็ซ้ำเติมเข้าไปว่าเหมือนก็ละเราไปกวนน้ำให้ขุ่นให้ขุ่นมากกว่าเดิม แล้วก็ทำอีกทำแล้วแล้วเล่าเล่าทำแล้วเล่าเล่าเล่าในที่สุดแล้วเนี่ย ปรากฏว่าจิตใจเนี่ยสกปรกมุมแมมนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย เมื่อก่อนก็โทษว่าตัวเองไม่มีสมาธิ ตอนหลังมาอุตสาหะฝึกกับเขา ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกัน ยามที่ได้ก็ได้บ้างหวังว่าจะล้างสมาธิและล้างล้างความไม่ดีของตนเอง ปรากฏว่าล้างไม่ได้ เมื่อก่อนไม่มีก็ว่าไม่มี เดี๋ยวนี้มีก็ล้างไม่ออก จนสุดท้ายเนี่ยตัน ตันไม่รู้จะไปทางไหน อันนี้แหละความหนักอกหนักใจของคนปฏิบัติ มองถึงนิพพานเนี่ยไม่เห็นทิศเลยว่าจะปรากฏตรงไหน มองไม่เห็นฝั่งที่จะไป ทิศทั้งหมดย่อมมืด ไม่สามารถจะเห็นแวววี่แววของการชนะได้เลย อันนี้หลายคนก็เจอมา แล้วก็ไม่ใช่ว่า นักเอ่อเอ่อเอ่อไม่ใช่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมเท่านั้น แม้แต่พระนี่แหละ ซึ่งบวชมาแล้วก็หวังว่าจะทำนิพพานให้แจ้ง บวชมาแล้วอุตสาหะฝึก ขยันขันแข็งเพื่อจะเอาสมาธิให้เกิด แต่แล้วสมาธิเนี่ยก็เกิดจนได้ แต่เกิดแล้วก็ไม่วาย อกุศลในใจเรากลับ เหมือนจะฟูยิ่งทำเหมือนยิ่งยุอย่างว่านั้นอีก แล้วก็ เราก็พยายามทำแล้วทำอีกหวังว่าครั้งหนึ่งไม่พอหลายครั้งคงจะหมดไป ในที่สุดก็เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมีแต่ความมากอยู่นั่นเอง ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยเหมือนกับว่าถูกกุ้มหลุมด้วยอารมณ์เหล่านี้ก็เกือบที่จะท้อถอยบางคนก็ท้อ เสียหลายคน ตรงนี้เขาเรียกว่าถึงประสบความตัณหาที่ ไม่สามารถจะมองทิศทางที่ถูกต้องหรือว่าทิศทางที่จะออกก็ไม่มีในที่นั้น หมดปัญญาในที่สุดแล้วเนี่ย ก็ศึกหาลาเพศไปก็เยอะแยะมากมากมาย เป็นอันว่าที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่พบทางออกนั่นเอง ทางออกเรื่องนี้เนี่ยความจริงมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่เราไม่รู้วิธี เราไม่รู้วิธีปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติ ความจริงแล้วเนี่ย ทุกคนที่ตั้งเป้าหมายว่า เราอยากจะให้จิตของเราเนี่ยสะอาด ความคิดไม่ดีก็อย่ามีในที่นี้ มีทั้งไม่ดีก็ออกไปสะอาดนอกสะอาดใน แล้วจิตเราก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิด้วย แล้วจิตเราเนี่ยหลังจากออกสมาธิมาแล้วจิตเราก็ มีแต่คิดดีหรือว่าเป็นจิตที่นิ่งสว่างไสวอยู่ความคิดชั่วร้ายก็จะไม่มี เข้าสมาธิจิตเราก็สะอาด ออกจากสมาธิเราก็สะอาด สะอาดทั้งกลางวัน สะอาดทั้งกลางคืนสะอาดตั้งแต่วัน นี้และอนาคตก็สะอาดอย่างเดิมเราต้องการอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ นี่คือความต้องการของเราที่ตั้ง ปณิธานของตัวเองว่าอยากจะได้จิตแบบนี้ เราก็คงจะมีความสุขพออยู่แล้วว่าเออเกิดมาเราก็มีความสุขแล้วก็ การกระทำของเราเนี่ย สามารถที่จะบรรลุผลถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือว่า จิตเราสะอาด สงบ สว่างนิ่ง ถึงแม้จะเข้าสมาธิก็ ไม่มีอะไรที่จะไม่สะอาด แม้แต่ออกสมาธิอยู่ในภาวะปกติ จิตเราก็ไม่มีเลยที่คิดชั่ว ความปรุงแต่งที่เลวร้าย อย่างรุนแรงต่างๆก็ไม่มีแก่เรา เราอยากได้อย่างนี้แหละ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับชีวิตที่เราจะต้องเป็นไป และจิตใจของเราจะไม่ดื้อรั้นกับ การกระทำของเราเลย ทำกันไปเถียงกันไปทำกันไปเถียงกันไปตลอดมาเมื่อเมื่อก่อนที่เราเราเอ่อเรามีความคิดไม่ดีเนี่ยเรากับตัวเองเนี่ยทะเลาะกันตลอด เพราะเขาจะไหลลงต่ำเราจะขึ้นสูง การกระทำของจิตใจของเรากับเราเนี่ยมักจะขัดแย้งกันอยู่เสมอ เราไม่อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยขัดแย้งอยู่อย่างนี้ ให้ความเห็นอันเดียวกัน เมื่อไหร่หนอจิตเราจะเป็นเช่นนั้น เมื่อไหร่หนอจิตของเราเนี่ยจะขาวสะอาด ปราศจากอารมณ์อันชั่วร้าย ผลอันนั้นจะเกิดแก่เราเมื่อไหร่หนอ อันนี้ก็คือว่าเราได้แต่ลำพึงว่าจะเป็นได้อย่างไร แล้วจะเป็นไปได้ไหมว่า ผลอันนั้นจะมีอย่างนี้ อย่างที่เราตั้งปณิธานไว้ว่าอยากจะให้เป็นอย่างนี้จะจะมีไหม มันจะมีไหมเพราะเรายังไม่มีตอนนี้เนี่ยมันจะมีได้ไหมอย่างที่เราว่าเนี่ย ขอตอบตรงนี้ว่ามีแน่นอน มีแน่ๆ แต่ที่เราไม่เจอเพราะเราไม่พบทางออก เราไม่พบทางออกจึงไม่พบ ความ เป็นไปต่างๆที่เราตั้งไว้ จึงหลงดุดในที่มืด ชื่อว่า โลกนี่เอง เพราะโลกคำนี้เนี่ย โลกหรือโลโกเนี่ยแปลว่ามืด นี่แหละที่บอกว่าโลกใบนี้เราอยู่ในที่มืด มืดเพราะ อวิชชาตัณหาอุปทาน มืดเพราะความเป็นอกุศล มืดบอดเพราะเราไม่ไม่รู้จักทางที่จะไป ดูเหมือนว่าใจของเรานี่ก็จะต่ำลงทุกทีทุกที เราจะยกสูงก็เขาก็จะลงต่ำอย่างเดียว อันนี้ก็คือความมืดบอด แม้แต่ว่ามีแสงจันทร์อาทิตย์อยู่ ก็ดูเหมือนว่าแสงเหล่านั้น ก็ไม่สามารถจะสาดส่องถึงความสว่างในใจของเราได้ <coughs> จึงเป็นหัวข้อที่ว่าเราจะต้องมารู้กันวันนี้ว่า ทำยังไงเราจะละบาปทั้งปวงนั้นได้ ทำยังไงเราจะบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม ทำยังไงจะชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เราจะมารู้จักว่าการกระทำเหล่านั้นเนี่ยทำได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าเรามีทางออกดังที่ว่านี้แล้วเนี่ย เราคงจะต้องออกแน่นอน เพราะทุกข์เหลือเกิน กับความไม่ดีในในใจของเรานั้นอีก เชื่อว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยปรารถนาดีกันทั้งนั้น อยากจะให้ตัวเองนี่ดี ยกฐานะตัวเองให้ ให้ให้ดีกว่าคนเดิมที่เป็นไป แต่ก็พบทางตัน ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ พุทธองค์นี่เองเป็นทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะเข้าใจในเรื่องนี้ดี แล้วพุทธองค์นี่เองจะเป็นผู้ ชี้บอกเราว่าทางนี้ควรไปทางนี้ไม่ควรไปทางนี้เป็นทางที่พ้นทุกข์ได้อย่างไร อาตมาเองก็ได้รับการถ่ายทอดจากพุทธองค์มาอีกทีหนึ่งว่ามาสอนว่า เรื่องนี้จะหาทางออกได้อย่างไร อันนี้แหละสาธุชนทั้งหลายว่า เรามาเรียนรู้กันเถิดว่า วิธีกำจัด บาปอกุศลในใจของเราที่มีอยู่เนี่ยจะให้อันตรธานได้อย่างไร ก็ต้องมีกรรมวิธีขึ้นมาแน่นอน ต้องมีกรรมวิธีแน่นอนว่าเราจะทำลายได้อย่างไร เราลองมาหมดแล้วนี่ว่า พยายามจะทำความดีแข่ง พยายามเราจะทำความดีนี้แข่งกับความเลวร้ายของเราเราก็แข่งมาเยอะแล้วก็เขาก็ล้ำหน้าเราอยู่เสมอ เรานี่เป็นผู้ไม่สู้เขาไม่ได้ ครั้นเราผ่านการทำสมาธิมา หลายครั้งหลายคราสมาธิพอจะเกิดได้บ้าง แต่ก็เขาก็แซงหน้าเราเสมอ ก็เป็นที่หนักอกหนักใจ ว่าเราจะชนะได้อย่างไร แล้วสมาธิที่เราทำนั้นก็ดูเหมือนว่า มีแต่อุปสรรคมากมาย เขาเรียกว่ากัดกร่อนความสามารถของเราอยู่เสมอว่า สมาธิที่เราได้มาก็รักษาโดยยาก เหมือนกับว่า ประคับประคองเสียหนัก แล้วสมาธิที่มีอยู่คอยจะตกหล่นอยู่เลย แล้วก็ หายไปอยู่เลยอันตรธานอยู่เลย เหมือนกับท่ามกลางกระแสลมที่ พัดอย่างรุนแรง เราจะประคับประคองดวงประทีปน้อยๆผ่านกระแสลมเหล่านั้นได้อย่างไร ก็วันนี้จะได้แสดงถึงว่า เราจะมารู้กันว่าการกระทำที่สุดของทุกข์นั้น จะทำด้วย วิธีใดประการใด ถึงจะเป็นที่เป็นไปอย่างสะอาด ปลอดภัยไม่สามารถสามารถที่จะฟันฝ่า อุปสรรคน้อยใหญ่ดังที่ว่านี้ จนถึง สุดท้ายปลายทางก็คือมรรคผลนิพพาน